เอาลงนะพี่
เล่น
สองตัว
อยู่ในวงก็โอเคอ่ะ
เก็บรถก่อน
อืมหือเอ้ยมาตึกนี่คนหนึ่งแล้วนะตึกที่พี่อยู่ สองตัวเลย
ตรงพี่แม่งวนอยู่นะพี่สองตัวอยู่
โอ้โห
อยู่ในวงอะปันเลยอะ ถึงกำลังงมอะ อุ้ยอยู่ในวงด้วย ยาวพี่โอ๋ยาวๆนะ แต่คำนวณไว้แล้วเหรอ
กูขึ้นตึกฟ้าได้ปะเนี่ยตึกเนี้ย
ตัวไม่ไม่ชัวร์
ก็จะเห็นเปล่าวะ
เอ้ย
รอ
ที่เดิม
อุ๊ย ไม่รู้ผมไม่เห็น
เจอแล้วเจอแล้ว
นอกเมืองเหรอ
ตายแล้วตอนนั้นตายนะซ้ำแล้ว
สวยพี่
มันมีมันมีมันมีตัวไกลตัวนึงไม่ได้อยู่ปั๊มยา
มีคนเข้าตึก
ต้นไป
คือเหมือนโดดเข้าแล้วอ่ะชิดตึกแล้วอ่ะ
ตัวหนึ่งวะพี่
ไปตัวนึงอยู่ไกลตัวนึงตัวไกลตัวนึงตัวไกล
สามสามสาม
ประมาณเนี้ย
ใครวิ่งเข้าตึกวะ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ประมาณตรงเนี้ย
มีน้ำอะไรเยอะนะ อยากได้แม็กดำอ่ะคุณลืมเก็บเอาไว้มีปะ มันต้องออกว่ะมึงรอรับ
ไม่มันได้นิดนึงอ่ะมันได้อยู่
ไม่ไม่มันไม่ได้มันไม่ได้ เออมันได้ขอบขอบอ่ะ
เตรียมตัวปาระเบิด
หลังมาเปล่าวะ เดี๋ยวหลังแห้งวะ
เฮ้ย L ล่าง L ล่าง
เอาเนี้ยอ๋อเอล
L ล่าง L ล่าง
ปาระเบิด
วันวัน มันลงมันลงตัวหนึ่งพี่
ไว้ อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยในสมมติตัวหนึ่งในสมมติตัวหนึ่งข้ามไปแล้วมักหนึ่งมัก ข้างหน้ากูเลยดูให้หน่อยดิตรงรถคันเนี้ย
มันลงนะพี่
เล่น
สองตัว ไม่อยู่กำแพงแม่งโอ้โหย
ไหนอะ
กำแพงกำแพง
ตายหมดตายหมดยิงทุกสโมกไอ้สัส
หมดหมด เยสลู
<laughs>
มันบอกเอากูก่อนเลยคนแรก
ศูนย์สี่สองอ่ะ
ฝั่งนู้นในตึก L ไม่ไม่มันมีตึกรถอยู่ จอร์จมึงมีน้ำขอน้ำป่อง
เดี๋ยวปองสุดท้าย
ไม่เอามีเน็ตป่ะเน็ต
สี่แต่คนละสอง
มีสโมกห้าลูกเอาป่ะ
ทำไม
ไม่ให้กูมีสโมกห้าเอาป่ะ ขอเน็ต
ระวังหลังไอ้เหี้ยไอ้ดู
เหี้ยวงหน้ามาแล้ว แอล ไอ้ตอนไม่ต้องสมุนเยอะแม่ขาดกัน ซ้าย
แหลกว่ะพี่
ลงสโมก
เอ้ยตรงมาไหน สวยฮะ
เห็นไหมผมไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เอ้ยอยู่บนระเบียง
ตัวสุดท้ายเอา
ตายเอ้าไอ้เหี้ย
ตัวท้าย ตาย
เหี้ยหกตัวเกือบเกือบได้
แต่
ผมขาดอีกตัวหนึ่งว่ะไม่งั้นได้เหรียญหมด มัจจุราชแล้ว
เนี่ยผมปาระเบิดทิ้งไว้มุม
เหี้ย
Infinite power.
เก็บใจเย็นดักใจเย็น ตัวนึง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  น็อกเฉย น็อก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 